และตอนนี้นะครับผมก็ได้เดินทางมาถึงบ้านทรงไทย เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งบริเวณรอบๆนะครับเพื่อนๆ ก็จะเต็มไปด้วย ป่านะครับไม่มีบ้านคนอาศัยอยู่ณบริเวณนี้เลย อันนี้ก็คือเป็นบริเวณบนบ้านนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเนี่ย ไปดูบริเวณใต้ถุนบ้านกันก่อนนะครับ ซึ่ง บริเวณใต้ถุนบ้านเนี่ย ก็จะเต็มไปด้วยนะครับ ชุดไทย ปูนปั้น รูปปั้นต่างๆนะครับ คืนนี้นะครับเราจะนอนกันที่นี่นะครับ เราจะนอนกันที่บ้านหลังนี้ ความดุความเฮี้ยนนะครับก็คือ ดูจากเรตติ้งของ เซ่นไหว้นะครับที่เขานำมาไหว้นะครับเพื่อนๆ แล้วที่เห็นเป็นคราบๆเนี่ยนะครับ ก็คือ น้ำมันนะครับเสาตกน้ำมันนะครับ ดูนะครับ อันนี้เป็นเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับเพื่อนๆ สิบเจ็ด จุดหนึ่งศูนย์ นนะครับ ผมถ่ายบรรยากาศช่วงเย็นให้กับเพื่อนๆได้ รับชมกัน นะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับก็จะเต็มไปด้วย รูปปั้นของเทวรูปต่างๆนะครับ โต๊ะหมู่บูชานะครับที่มีคนมาขอหวยนะครับ มีท้าวเวสสุวรรณนะครับมีตายายนะครับ มีน้องกุมาร ซึ่ง เขาบอกว่าน้องกุมารเนี่ยดุมากๆขี้เล่นด้วยนะครับ คืนนี้ผมจะเจอกับอะไร ก็ต้องไปรอลุ้นกันนะครับ ตอนนี้เวลาเย็น ทำให้รู้สึกขนลุก ขนลุกแบบแปลกๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยขึ้นไปชม บนบ้านกันนะครับ และนี่ก็คือเป็นบริเวณทางขึ้นบ้านนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเจ็ด จุดศูนย์ศูนย์ นนะครับเกือบ สิบแปดนาฬิกาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆเนี่ยพาเพื่อนๆเนี่ยขึ้นมาดูบ้านกัน นะครับคืนนี้ผมอาจจะนอนตรงบริเวณนี้นะครับ อาจจะกางเต็นท์นอนนะครับ บริเวณโดยรอบนะครับห่างจากบ้านคนไปประมาณสักไกลอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นบริเวณ ชานบ้านนะครับ ห้อง ก็จะร้างประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ อันนี้คือให้ดูในเวลากลางวันก่อนนะครับ คืนนี้ผมอาจจะนอนตรงบริเวณนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆ ก็อันนี้ก็เป็นบริเวณ ภายในบ้านนะครับ ซึ่งผม จะเลือกดูก่อนนะ ว่าผมจะนอนตรงจุดไหนนะครับ อาจจะนอนห้องนี้ ห้องนี้ หรือตรงนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆ ไปเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขอไปเตรียมเต็นท์ กางเต็นท์ก่อนนะครับ เพื่อที่จะคืนนี้เราจะได้นอนที่นี่กัน นะครับ ตอนนี้มันก็เริ่มเย็นมากแล้วนะครับ อ่าเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้เต็นท์ถูกกางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โหคืนนี้นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะหกโมงแล้วล่ะนะครับ แล้วลืมบอกไปเพื่อนๆ คืนนี้เป็นวันพระใหญ่นะครับ ซึ่ง เรื่องเล่าที่เขาเล่ากันมานะครับว่า วันพระใหญ่เนี่ย ถ้าใครมาตอนเที่ยงคืนนะครับ มักจะเจอผู้หญิงชุดเขียวปริศนา เดินไปเดินมาอยู่บนบ้านนะครับ ดังนั้นโอ้โหไม่รู้คืนนี้จะเจออะไรหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันตอนเย็นนะครับ อ่ะเพื่อนๆสวัสดียามเย็นนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นนะครับ ผมก็นั่งนี่แหละ รอรอให้มืดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ทำแกะกับข้าวกิน แล้วก็จะจุดธูปเรียกแม่ตะเคียนมากินนะครับ คืนนี้ผมนอนตรงนี้นะครับ นอนตรงทางขึ้นเลยนะครับ ซึ่งเขาบอกว่า วันพระ วันพระ วันพระใหญ่ เวลาเที่ยงคืนเนี่ย คนที่เข้ามาเนี่ย มักจะเจอผู้หญิงใส่ชุดไทยนะครับ สีเขียวเดินอยู่บนบ้าน แล้วคืนนี้เพื่อนๆครับ วันพระใหญ่ โอ้โห ไม่ต้องพูดนะครับ ไม่ต้องพูดถึงบรรยากาศเลย มันจะหลอนสักขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวพบกันตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวเรานั่งกินข้าวกันนะ นี้ก็มืดแล้ว ตอนนี้ก็จะสองทุ่มแล้วนะครับ ทุ่มกว่าๆแล้ว เรามากินข้าวกันดีกว่านะครับ วันนี้ก็ โอ้ เมนูนะครับ ปลาทูน้ำพริกปลาทูนะครับ น้ำพริกกะปิปลาทูทอดนะครับเพื่อนๆ ผักลวก อืมอร่อยนะครับ ก็ต้องบอกงี้ครับว่า บรรยากาศต่างกับกลางวันลิบลับเลยนะ บรรยากาศก็เงียบนะครับ แถวๆนี้เงียบ แต่อาจจะมีเสียงรถแทรกเข้ามานะ เพราะว่ามันอยู่ไม่ไกลถนนใหญ่มาก จะบอกเลยว่าเมนูอร่อยมากนะครับ น้ำพริกกะปินะครับ ปลาทูทอด กินข้าวบนบ้านแม่ตะเคียน <laughs> สุดยอดเลย มันก็จะเป็นการเหมือนกับพิสูจน์ความกล้า พิสูจน์ความกลัวของจิตใจเรานะครับ บางสถานที่ในเวลากลางวันเนี่ยไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะ แต่พอตกกลางคืนขึ้นมาเนี่ย โอ้โห น่ากลัวมาก หลังจากที่เรากินข้าวไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็นั่งนี่แหละ ตอนนี้ผมก็นั่งรับลมชมวิวอยู่บริเวณบนบ้านนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สามทุ่มกว่าๆแล้วนะครับ บรรยากาศ ค่อนข้างวังเวง นะครับเพื่อนๆ มีเสียงนกกลางคืนบ้างนะครับ มีเสียงแมลงกลางคืนนะครับ แล้วก็มีเสียงรถยนต์ที่วิ่ง ไม่รู้ว่ากล้องจะได้ยินหรือเปล่านะครับ แต่มันมีเสียงรถดังอยู่ ก็ทำให้เรา รู้สึกมีเพื่อนนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกนอนไม่ค่อยหลับ <laughs> ยังไม่ง่วงนะครับ ก็นั่งเล่นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวดึกๆนะครับ สักเที่ยงคืน เดี๋ยวเราจะเข้าไปนั่งเล่าเรื่องผีในเต็นท์กันนะครับผม โอ้ เดี๋ยวนั่ง รับลมชมวิวก่อนนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ ก็เป็นเวลานะครับ เกือบ จะห้าทุ่มแล้วนะครับ โอ้โห บรรยากาศ ค่อนข้างวังเวงนะครับ มีเสียงลม เสียงหมาหอนนะครับ นั่งเล่นอยู่แบบ นั่งอยู่เงี้ยนะครับ เดินไปเดินมาลงไปฉี่ลงไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ค่อนข้างที่จะวังเวงมากนะครับเพื่อนๆ โอ้โห แบบวังเวงสุดๆอ่ะนะครับ เดี๋ยว ขออนุญาตเข้าเต็นท์ก่อนดีกว่า เพราะว่าอากาศเย็นนะครับ อากาศเย็นมากๆนะครับ เดี๋ยวเข้าเต็นท์กันนะครับผม เดี๋ยวเข้าไปนั่งเล่าเรื่องผีข้างในเต็นท์กันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ประมาณตีสองกว่าแล้วนะครับ เสียงอะไรก็ไม่รู้ในบ้านเมื่อกี้ หลับไปสะดุ้งตื่นนะครับ แล้วมันมีนกร้อง โหนอนไม่หลับเลยทีเนี้ย ตอนแรกเมื่อช่วงห้าทุ่มอ่ะ ว่าจะไลฟ์ เล่าเรื่องผีนะครับไม่ไม่ใช่ว่าจะ ถ่ายเล่าเรื่องผี แต่ ไม่กล้า กลัวนะครับ ตอนนี้ ตาสว่างแล้วครับ เมื่อกี้มีเสียงในบ้านเสียงเดินอะไรก็ไม่รู้กึกกักกึกกัก ไม่กล้าออกไปดูครับ เนี่ยพอผมเปิดโทรศัพท์ปุ๊บ เสียงเงียบเลย เดี๋ยวสักพักหนึ่งครับถ้ามีเสียงเดี๋ยวผมจะ ผมจะเปิดถ่ายนะครับผม สักครู่นะครับเดี๋ยวนอนฟังเสียงแป๊บหนึ่ง สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ประมาณ ตีสามแล้วนะครับ เมื่อกี้ นอนไม่หลับเลยนะครับเมื่อ ประมาณตีสองกว่าๆนะครับ เสียงอะไรก็ไม่รู้ในบ้าน นอนฟังอยู่นะครับ เหมือนเสียงคนเดิน คือตอนเนี้ย ไม่กล้าออกนอกเต็นท์เลยรอสว่างอย่างเดียวนะครับ คือมันหลอนๆยังไงก็ไม่รู้และอย่างเป็นคลิปแรก เดี๋ยวรอสว่างก่อนนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมค่อยจะออกจากเต็นท์นะครับ เพราะว่าขนลุก ขนลุกมากเลยนะครับตอนนี้ นะครับก็อันนี้เป็นเป็น อี พี แรกเป็นคลิปแรกนะครับถ้ามันผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะ คือยังไม่เคยมีประสบการณ์ทำคลิปแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ดังนั้นก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่รับชมเดี๋ยวรอตอนเช้านะครับเดี๋ยวค่อยออกไปนะครับ โอ้ เกือบแปดโมงแล้วครับเพื่อนๆเจ็ดโมงกว่า เพิ่งจะตื่นนะครับแดดแยงตานะครับแดดมันร้อนนะครับเมื่อ เมื่อคืนนี้หลับไปช่วงเกือบตีสี่ตีสามกว่าๆนะ นอนไม่หลับเลยนะเพื่อนๆมันเสียงอะไรก็ไม่รู้นะครับเต็มไปหมดเลยนะ คือ พอพอเราเปิดกล้องถ่าย เสียงไม่มีนะครับแต่พอ เอ้ยไม่ใช่พอตอนที่เราไม่เปิดอ่าพอเรายังไม่เปิดกล้องเนี่ยเสียงเดินเต็มเลย แต่พอเราเปิดกล้องจะฟังเสียงนะครับเสียงเงียบ ผมก็กระสับกระส่ายนอน ไม่เต็มหลับเต็มตื่นเลยมามามาเคลิ้มหลับเมื่อช่วงตีสี่กว่าๆเกือบตีห้าครับก็เลยตื่น เพลียเลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้นะครับก็ ประมาณนี้นะเพื่อนๆ นะครับ ภายในบริเวณบ้านนะครับเมื่อคืน เสียงอะไรก็ไม่รู้นะครับ ดังเดินรอบไปหมดเลยนะ ก็ ตอนที่กำลังจะถ่ายเนี่ย เสียงไม่มีนะแต่พอเราไม่ได้ถ่าย เสียงเดินนะครับ มีเสียงกระซิบเสียงอะไรก็ไม่รู้ คือผมพยายาม ข่มตาหลับนะ แต่มันไม่หลับอ่ะมันกระสับกระส่ายไม่กล้าหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายนะครับมันเป็นครั้งแรกเลยที่มานอนค้าง นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยถ้าอาจจะแบบไม่ได้ถึงใจสะใจอะไรนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ย ถ้าคลิปนี้นะครับมันโอเคมันมีคนดูเยอะนะครับมีเสียงเรียกร้องให้ทำผมก็จะทำเรื่อยๆนะครับก็อาจจะไปตามสถานที่ใหญ่ๆนะครับสถานที่ที่ระดับตำนานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นอนคนเดียวอะไรคนเดียวอย่างเงี้ยนะครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับสวัสดีตอนเช้าด้วยนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตเก็บของก่อนนะครับสายแล้วนะครับจะแปดโมงแล้วนะครับมาหลับมาเผลอหลับช่วงตีสี่นะครับตีสี่กว่าๆนะ มาเผลอหลับช่วงประมาณตีสี่กว่าๆ เกือบเกือบตีห้าแล้วนะครับก็เลยตื่นสายหน่อยนะครับแดดมันร้อนมันมันเต็นท์มันเริ่มร้อนนะครับก็เลยตื่นนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ